ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมก็จะไปล้างรถนะครับที่ บริเวณล้างแบบ ด่วนนะครับ ราคา100 บาท นะผมมาจากบิ๊กซีหาดใหญ่นะครับ สี่แยกลงปูนนะครับเอาละ จะไปข้างหน้าจะไปวงเวียนน้ำพุนะครับแต่ไม่ถึงนะครับไม่ถึง หน้าซอยจะมี ร้านขายด้านขวาของเรานะครับด้านขวาของเราจะมีร้านขายเสื้อผ้า กีฬา นี่นะครับ นี่ ข้างในมี Clean Auto Car นะครับนี่ ล้างรถอัตโนมัตินะครับไม่เกิน15 นาทีก็ใช้งานได้ในซอยนี้นะครับ นี่ มาถึงก็ถึงละ นี่นะครับ ตั้งแต่8 โมงเช้านะถึง 17:30 น.ก็ นี่ ตรงไหนดีเอ่ย นี่นะครับ เข้ายังไงเนี่ย จอดตรงนี้ก่อนนะครับล้างปกติก่อนนะครับล้างให้โดนน้ำเปียกๆก่อน ก็เก็บเงินก่อนนะครับเก็บเงินก่อนนะครับ100 บาทนี่ครับมาเอาไปแล้วนะครับแล้วก็ นี่นะครับข้อควรปฏิบัติก่อนล้างนะครับนี่ ข้อปฏิบัติก่อนเข้าเครื่องล้างครับปิดประตูกระจกหน้าต่าง พับกระจกข้าง แล้วก็เสาอากาศ ปลดเบรกมือแล้วก็ปล่อยเบรกเท้า ปลดเกียร์ว่างแล้วก็ตัวเอง ไม่ต้องดับเครื่องนะครับนี่นะครับ ในข้างหน้าเขาจะมีการ ล้างข้างในก่อนนะครับ ล้างวงล้อวงอะไรก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไปถึงมันทำไม่ได้นะ ช้างสีล้างอะไรก่อน ก็ภายใน15 นาทีนะครับเจ๋งมาก นี่ ฉีดข้างบนข้างล่างนะครับเรียบร้อยเลย นี่เอาฝุ่นออกก่อนนะครับเอา ลักษณะเอาดินออกก่อนนะครับ ก็ถือนี่ล้อหน้าอยู่นะครับเนี่ย ล้างด้วยเมนนวลก่อนเดี๋ยวจะล้างเรื่องอัตโนมัตินะอย่าเข้าไปข้างในนะโอ้โห ตื่นตาตื่นใจมากนะครับก็100 บาทเองนะฮะ เร็วด้วย15 นาทีถึงเสร็จ นี่ครับพี่เขาทำความสะอาดเอาดินออกไปนะครับ นี่ครับทำความสะอาดล้อ หน้าขวานะครับ นี่ ปิดกระจกให้เรียบร้อยนะครับจะเข้ามาพี่ปัญหา นี่นะครับ นี่ฉีดหลังคาอยู่นะครับได้ยินเสียงหรือเปล่า นี่ครับเช็ดกระโปรงอยู่ ก็ถือว่าทำงานคนเดียวก็เจ๋งนะครับ ลูกน้องมีคนเดียวนะ ทำความสะอาด ซุ้มล้อขวาหลังนะครับหลัง จากไหนนะ นี่นะครับ เสร็จแล้ว อ๋อได้ฉีดอะไรเนี่ย อ๋อฉีดโฟมนะโอ้โห ฉีดโฟมต่างหากนะนี่ ฉีดสบู่ฉีดโฟมแล้วเดี๋ยวเข้าในเครื่องก็มีการหมุนไปหมุนมานะ เนี่ย เอาแล้วครับปิดแล้วนะครับโอ้โห จะเปิดยังไงเนี่ย เจ๋งมาก เหมือนเราอยู่ในหิมะเลยนะเนี่ย <laughs> นี่ฮะเริ่มกระจายแล้วนะ โอ้โหเริ่มฉีดแล้วนะเนี่ย โอ้โหใช้โฟมนะฉีดไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วทำไงต่อ โอ้โหมีการเอาลงแล้วนะฮะ มีการเอาเครื่องลงเลยนะฮะไอตัวหมุนนะ มีการเช็ดความสะอาด ถูนะถูแป๊บเดียว ถูนู่นถูนี่ ขณะนี้ก็6 นาทีนะเมื่อกี้เพิ่งเข้ามาด้วยนะครับเข้าแล้วก็ เก็บเงินเก็บอะไรนะขณะนี้6 นาทีนะ โอ้ถือรู้สึกว่า15 นาทีนะแป๊บเดียวเสร็จ ก็ถือว่าใช้ได้นะ ผมมีตัวเป่าพัดลมด้วยนะข้างหน้าตัวใหญ่ๆสีขาวนะ อ๋อนะพี่เขามีการถูไปถูมาจน นี่นะครับ ถูด้านข้าง นี่โฟกัสนะฮะ นี่ ถูหลังคานะ เบสิกแรกก็ทุกคนก็เอา ฉีดน้ำก่อนนะครับใช้น้ำเปล่า ถูไปเรื่อยๆเอาดินออกไปนะครับ หลังจากนั้นก็ ใช้โฟมนะครับใช้แชมพูต่างๆที่เรามีอยู่ นี่ถึงไหนแล้วด้านหลังนะครับตอนนี้ กันชนหลังอยู่นะฮะ ก็ถือว่ามีคนเดียวเจ๋งนะเนี่ยถ้ามีหลายคันก็เริ่มเหนื่อยเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ แป๊บเดียวนะ15 นาทีเสร็จ นี่ ตอนนี้7 นาทีนะ8 นาทีถูไปเรื่อยๆนะฮะโอ้โห ฉลาดเหมือนกันนะให้คนขับสตาร์ทรถในเครื่องเลยนะไม่ต้องไป นั่งที่ นี่ครับกำลัง อันนั้นอยู่นะทา ล้ออยู่ นี่นะครับ ทาวงล้ออยู่นะ ก็อย่าลืมเข้ามาอุดหนุนด้วยนะครับที่ คาร์แคร์ล้างอัตโนมัตินะครับ อาชีพนี้ถือว่ามันง่ายนะลงทุนแค่เครื่องนี้เนี่ย นี่เสร็จแล้วก็ทา เช็ดล้อแม็กครับ หน้าหลังซ้ายขวา นี่นะครับ เนี่ย เดินนะ ข้างนี้เสีย ข้างนี้เสีย ได้ลอง เบาๆได้ โอเค เอาละครับแต่แล้วก็ เดินหน้าเล็กน้อย อันนี้ปลดเกียร์ว่างไหม
ครับผมเองครับเด็ก
โอเค โอเค
น้ำไม่ต้องครับผม
โอเค ก็เบรกมือเบรกเท้าไม่ต้องเอาออกนะครับเราใส่เกียร์ว่างไว้โอ้โหมีการฉีดโอ้มันพาไปเองนะฮะนี่ไม่ต้องเบรกอะไรนะฮะ โอ้โห โคตรเสียวเลย นี่ฉีดน้ำไปด้วยนะครับ15 นาทีนะครับ ต้องพับกระจกด้วยนะครับนี่กระจกซ้ายขวา โอ้โห ตา automatic ของเขานะครับ เขาจะมีการคอนโซลข้างหน้าข้างหลังนะครับวันนี้ถึงไหนแล้วนะครับ โหมีการฉีดนะครับเจ๋งมากเลยนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ย มันเอาขึ้นหรือเปล่าเนี่ย เหมือนภาพยนตร์เลยครับ สามมิติ โอ้ เสียวมากนะ ต้องนอนดูด้านหลังถึงนู้นแล้วนะเนี่ยด้านหลัง นี่มาข้างหน้านะ โอ้โห กระดาษนี้ครับ11 นาทีนะฮะ โอ้โหฉีดน้ำตลอดเวลานะครับด้านนี้ด้านข้างครับด้านข้างเปิดอยู่นะฮะโอ้โห นี่ มีด้านล่างด้วยนะครับด้านนี้ ฉีดน้ำ โอ้โห เจ๋งครับเจ๋งเจ๋งเจ๋ง เนี่ยครับ ต้องพับกระจกด้วยนะครับไม่พับเดี๋ยวมันก็อันตรายนะ มันหักเหมือนกันนะครับ อย่าแตะเบรกนะครับกรุณาอย่าแตะเบรกนี่ โอ้โห เยี่ยมเลย วันนี้คงจะมาเป่าพัดลมนะ นี่บอลเลอร์ ลองมาดูนะโอ้ แหมโคตรเจ๋งนะเนี่ย อ๋อนี่เริ่มเป่าพัดลมนะครับเผาลมแล้วโอ้โห พัดลมนี่ก็ใช้ได้นะ พวงมาลัยก็ไม่ต้องไปเบรกมันนะครับไปตามของมันเองมันพาไปเองนะ มันล็อกพวงมาลัยไว้แล้ว โอ้โห นู่นด้านหลังครับกำลัง ด้านหน้าก็มีการเป่าอยู่นะโอ้โหดูลมนะลม ลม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  โอ้ยมันถอยหลังได้อีกอะ อย่าเบรกนะอย่าเบรก อย่าแตะเบรกนะครับอย่าแตะคันเร่ง มันจะพาอัตโนมัตินะครับ เข้าเกียร์ ตรงจุดนี้ให้ถึงจุดนั้นก่อนรถมันเริ่มดีขึ้นนะ เอาละครับ คงจะเปิดได้แล้วนะครับไอตัวนี้ โอเค เสร็จแล้วเสร็จแล้วยัง อ๋อมีการเช็ดอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ชอบอ๋อบางทีมันก็ไม่นะครับก็มันก็มีหยดน้ำอยู่นะก็มีผ้านะในการเช็ดอย่างรวดเร็วนะครับโอ้โหเจ๋งมากผ้าผืนใหญ่ผืนละ800กว่าบาทนะพันบาทนะเป็นผ้านาโน โอ้โหเยี่ยมมากแป๊บเดียวนะขณะนี้ 13 นาฬิกา ให้10 นาทีนะทุกทีเอ้ย13 นาที ก็ถือว่าเจ๋งมากทำความเร็วได้ดีมาก มีการเช็ดล้อแว็กเรียบร้อยนะครับ100 บาทนะครับแป๊บเดียวเอง เจ๋งนะครับ นี่ เยี่ยมมากเลย มีการระดมซ้ายขวาซ้ายขวาทำให้เร็วมาก 15 นาทีนะตามสโลแกนของเขานะครับเยี่ยม เช็ดบนเช็ดล่างเช็ดกระจกเช็ดหมดเลย แล้วก็ทา เช็ด เช็ดกระจกนี่ครับ เป็นผ้าหลายตังค์เหมือนกันผ้านี้ มีการเช็ดล้อนะครับเรียบร้อยเลย นี่ เยี่ยมมาก 15 นาทีพอดีเลย ขณะนี้14 นาที10 นาทีนะ โอ้โห เยี่ยม ก็ยังมีเวลาเหลืออยู่นะครับ อ๋อมีการเช็ดที่กระจกนะครับไอ้ที่จับมือ โอเคครับโอ้นี่เสร็จแล้วนะครับประมาณสัก นี่ไม่ถึง15 นาทีนะตามสโลแกนเขา ทำความเร็วดีมาก โอเคเจ๋งมากก็อย่าลืมครับมาให้ได้นะมา ร้าน ล้างรถอัตโนมัตินะครับ นี่ซอยนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ ใช้คนประมาณสัก3 คนก็โอเคนะ มาตลอดนี่ครับ นี่ ล้างรถทั่วไปครับ 100 บาท จักรยาน 70 บาท ดูดฝุ่นคันละก็ 60 บาท รถเด็กประสงค์ 80 บาท เจ๋งมาก นี่นะครับ มาให้ได้ที่นี่ง่ายๆเลย นี่ครับ Car Clean Car Clean Car นี่ครับ ล้างรถอัตโนมัติ 15 บาท ก็สามารถทำบัตรสมาชิกได้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe คุณพัสด้วยนะครับ อยู่ในหาดใหญ่นะ นี่ผมจะเลี้ยวไปทางโรงพยาบาลศิครินทร์นะ นี่สะอาดเรียบร้อย โอ้โห รถมากอันนี้ ขณะนี้เวลานะครับ 16.53 นาที ก็ถือว่าใช้ได้ ครับ ก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe คุณบัสด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ บ๊ายบายสำหรับการล้างรถอัตโนมัตินะครับ 15 นาทีครับ ยังไม่ถึงอีกนะครับ เยี่ยม